ตาดคต ที่เลี้ยวเห็นนี่เบิ่งเห็นแก๊สเฟาะ ครึ่งเนาะครึ่งหนึ่ง ว่าตาดนี่สูงอีหลี ถ้าว่าจะลงไปก็ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ลงฮอดตาดฮอดลุ่มเนาะมีทางลง ทางก็สิแม่นทางนี้เนาะทางลง โอ้ทางลง ลงไปเจอตาดย้อย เห็นตาดย้อยก่อน หลังจากลงไปฮอดตาดย้อยแล้วจะขึ้นตามน้ำขึ้นหาตาดคตเนาะตาดคตที่ เห็นเมื่อกี้นี่ ตาดย้อย นี่เป็นมุมใกล้ที่สุดเลยถ่ายรูป ถ้าว่าได้ไปสัมผัส ใกล้ๆมันอลังการนะ ตอนนี้ก็มาฮอดตาดน้ำลอดเนาะ ที่ทุกคนเห็นก็อยู่ลงคือเป็นน้ำเนาะ แต่ว่า อยู่จุดที่ข้อยยืนนี่เนาะ ระหว่างนี้ มันจะบ่มีน้ำไหลเลย สังเกตว่าน้ำตกมาแต่เทิง ตกมาแต่เทิง แต่ว่า จะทอด ลงไปลุม ลอดออกมาแต่พื้นเนาะ มันก็จะออกแต่ลุมเนาะ ก็ เป็น น้ำตก ตาด ลอด อันนี้เป็น บอนลอดถ้ำเนาะ ถ้าว่าเฮาสิลงบ่นี่แหละฮอดตาดสูงๆอยู่ลุ่มเลยเนาะ แต่ว่าข่อยก็ทันได้เคยเนาะมีผู้หนึงเนาะเคยตะกี้เนาะ หลังจากที่ลองก็รู้สึกว่าหายแวบเลยเนาะ